โอเคครับ คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาบอกอะไรเยอะนะผมผมคลิปนี้ขี้เกียจตัดด้วยนะ ขอบอกอะไรนิดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะผมคือตอนนี้ผมมีช่องรองแล้วนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับเป็นช่อง nicenathapong ยันเมนะผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะผมแล้วก็ตอนนี้ผมเพิ่งตื่นนะผมผมตื่น ไม่ใช่เพิ่งตื่นแบบนั่นโดยผมไม่ได้ตื่นสายขนาดนี้ผมนอนตื่นเที่ยงแล้วก็มานอนหลับกลางวันอีกทีนึงนิดหนึ่งนะผมก็คือเพิ่งตื่นก็ไม่รู้สินั่นแหละมาบอกเฉยๆแล้วก็นึกได้ว่ามีช่องรองแล้วอยากโปรโมทอยากมาโปรโมทนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมมีคลิปที่ของตัวเองที่กำลังจะตัดสองคลิป หรือเปล่าขอให้เปิดให้ดูได้ไหมนะก็เป็นคลิปในเซิร์ฟ jukucrush Public นี่แหละ เป็นไม่ได้เล่น survival เองด้วยนะ ไปอัดไปอัดคนอื่นเขานะ แล้วก็อาจจะกิจกรรมต่างๆที่มีในเซิร์ฟนะผมเออเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ <laughs> เออเดี๋ยวนั่นแหละ แป๊บแป๊บแป๊บรอแป๊บหนึ่งคอมมันช้าทำใจเอ้ยจะเป็นคลิปของ บี โฟร์ Kicker นะผม แล้วก็จะมีคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ผมตายในเซิร์ฟ jukucrush Public นะครับผม นั่นแหละตายแล้วของอ่าเดี๋ยวจะไม่ spoil นะไม่ spoil นะคือจะมีคลิปนี้จะลงวันเสาร์แล้วครับหรือพรุ่งนี้นั่นแหละไม่รู้คลิปนี้เอ้ยคลิปนี้คลิปเนี้ยคลิปเนี้ยจะลงวันเสาร์นะผมแล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ตัดเท่าไหร่นะครับ ใช่มาดู เออนั่นแหละ แล้วก็บอกเฉยว่าเออมีช่องรองแล้วแหละ เป็นช่องที่เกี่ยวกับจะลงแบบอะไรที่แบบไร้สาระที่แม่งไม่ใช่เนื้อหาหลักๆอะคือไม่รู้เลยอยากมีไปงั้นแหละนะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ช่องช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม แล้วก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ วันที่หนึ่งผมเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็คืออีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่วัน เปิดเทอมแล้ว เร็วเนาะแล้วก็เปิดประเด็นคือเปิดยาวไปถึงเดือนเมษานู่นเลยเว้ย ก็คือแบบกูจะมีเวลามาทำอะไรแบบนี้ไหมเนี่ย เออแล้วก็ต้องตัดงานอีกใช่ไหมไม่รู้สิว่าจะมีเวลาทำช่องเยอะขนาดไหนนะผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าจะมีเวลาอัพคลิปไหมถ้าไม่ได้อัพคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ คือต้องเข้าใจเปิดเทอมแล้วนะ แต่คือจะพยายามอัพให้ได้จริงๆนะ ขอเออนั่นแหละอย่าลืมอย่าลืมแบบอย่าเพิ่งไปไหนกันนะขอเดี๋ยวจะจะพยายามอัพให้ได้นะครับผม นั่นแหละ เออทำไมวันนี้พูดคล่องจังวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เอ่ออัดมาสองอาทิตย์แล้ว คือตอนนี้บอกเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกัน คือตอนนี้ที่พูดคล่องนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใส่หูฟังนะ แล้วก็เพิ่งตื่นด้วย เออถ้าใส่หูฟังเสียงก็จะเป็นแบบหนึ่งแล้วถ้าผมใส่หูฟังก็จะแบบ ก็จะเป็นแบบนี้นะผมไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะ แต่คือไม่รู้ต่างกันแน่ๆ คือมันจะเหมือนเป็นเซนส์บางอย่างของตัวผมเองที่แบบใส่หูฟังแล้วเสียงมันจะอู้อี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละแต่ตอนคือไม่ได้ใส่นะ อืม ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วพรุ่งนี้มีประชุมผู้ปกครอง ซึ่งเขาบอกว่าเด็กไม่ต้องไปหรือไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พรุ่งนี้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย เพิ่งตื่นเมาอยู่ แล้วก็คิดจะอัดคลิปก็อัพเลยนะครับผม แล้วก็มีโปรเจกต์อะไรอีกเล็กๆน้อยๆนะที่คิดว่าจะทำแต่ก็ไม่รู้จะได้ทำไหมนะครับผม ก็อืม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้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  ผมคือลุงป้อมนะ ผมไม่รู้ ไม่รู้ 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 โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ อัดอะไรมาเยอะแยะนะ ผมก็แค่จะมาบอกว่ามีช่องรองแล้ว แล้วก็ใกล้เปิดเทอมแล้ว แค่นั้นแหละ สองอย่างหลักๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึง หนึ่งร้อย ซับตะไคร้เลยคือขอบคุณมากนะเว้ย ไม่ ไม่คิดจะมาถึงร้อยซับได้กับช่องเนี้ยแบบ คือมันแบบ คือตื้นตันใจจริงนะเว้ย สมัยเริ่มคิดเทนแค่หกสิบเอง เราได้อะไรเยอะมากจากการเข้าวงการไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ออกมาจากอะไรหลายอย่างนะครับผม คือตั้งใจจะมา ตั้งใจจะว่าจะมาอยู่คนเดียวนะครับผม คือถ้าเข้าไปแล้วมันเจออะไรแบบ แบบนั้นแล้วก็ อยู่คนเดียวดีกว่านะครับผม เพราะตอนนี้คือไม่อยากจะบอกนะเว้ย แต่เจออะไรแบบเยอะมากๆ ซึ่งแบบ คือบอกไปมันก็เหี้ยแน่ๆ งั้นไม่บอกดีกว่า <laughs> โอเคโอเคโอเค แต่ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะผม ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีสงบดีนะครับผม นั่นแหละ โอเค สี่นาทีแล้ว ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันเลยครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามติดตามช่องผมมาจนถึงณตอนนี้นะผม ก็จะพยายามอัพคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ เก้า เพื่อกด record เอ้ย หยุด record บ๊ายบาย